สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วจ้า น้องฮาร์ทฟาร์มมาแล้วนะคะ พบกันอีกแล้วกับน้องฮาร์ทฟาร์มน้องๆจ้าเนาะจ้าเนาะ จ้า มื้อนี้วันหยุดจ้ามื้อนี้วันหยุดบ่ได้ไปขายขนมเนาะค่ะเนาะ วันหยุดก็เลยสิพามาเบิ่ง ไอ้ วิธีเพิ่น ทำความสะอาดบ่อหนูเนาะค่ะเนาะ ฝนตกใส่จ้าเปียกหมด ก็เลยชวนกันว่า ป่ะเฮา ไปทำความสะอาดบ่อหนูกันว่าซั่น จ้ะ ไปเลยค่ะ ไปชมเลย ฝนตกห้ำเนาะค่ะเนาะ ฝนตกห้ำเปียกเปียกหมด ตะละตน ฟังทางนี้ล่ะจ้ะฟังทางนี้ล่ะมันสะอาดได้เนาะ แต่ข้างในก็บ่มีปัญหาค่ะ นี่ เพิ่นก็สิเอา หนูออกก่อนเนาะค่ะเนาะ สองตัวหนึ่งตัวผู้หนึ่ง ตัวแม่สองค่ะ
เข้าร่มไว้ก่อน
เฮ็ดมาสองบ่อละ บ่อที่สามเพิ่นก็สิเอา หนูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราออกไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ จ้ะ คู่นี้ เพิ่งสิท้องยังบ่ทันได้คลอดจ้ะ มันก็สิเอา
บ่นี่
เศษอาหารออกเนาะ
บ่นี่เก็บลูกไปแล้วรุ่นหนึงแล้ว
อ๋อเก็บลูกไปแล้วรุ่นนึงแล้วอ๋อเพิ่นเอาลูกเพิ่นออกไปแล้ว ลูกน้อยเพิ่น
ญาติไปแล้วไปเลี้ยงแล้ว
เอาไปเลี้ยงแล้วเอาไปใส่บ่อพุ่นแล้วจ้ะเนาะ บ่อหนูน้อยพุ่นแล้วเนาะจ้ะเนาะ ถือว่าเดือนหนึ่งนะคะเพิ่นแยกออกไปแล้วว่าซั่น บัดนี้ก็ทำความสะอาด เพิ่นไอ้คันเฮาทำความสะอาดโดยที่หนูมันอยู่ในบ่อมันก็สิ บ่ดีนะจ้ะเนาะมันสิตื่นมันเฮ็ดให้มันตกใจ ต้องเฮ็ดจั่งซี้ <laughs>
วันนี้ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกนะครับ วันนี้
ทำความสะอาดบ่อค่ะ จ๊ะเอ๋
เนาะนี่ครับพี่น้องครับผมนี่เสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้
เป็นเอิดเติดนะคะเนาะ เราเอาใส่แกบจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ มันก็สะอาดสะอ้านคือคนเฮานี่เนาะจ๊ะเนาะก็สิมักสะอาดจักหน่อย
เขาบ่ได้มักสกปรกปานใดเด้
ค่ะ
เอ้าไอ้ตัวที่ใส่เงี้ยบ่นี่ไปใส่
หึพี่แม่เอามาพี่
ครับพี่น้องเนาะชม ชมหนูไป
เปิดชมหนูชมหนูไปจั่งใด
เบิ่งเป็นแนวทางไปอยากเฮ็ด เฮ็ดประมาณนี้แบบนี้ใส่จุกหมูใส่หยังก็ว่าไป
เบิ่งเป็นแนวทางว่าติ เอ้าก็บอกวางใดใส่จุกน้ำบ่ จุกน้ำหมู จ๊ะเอ๋ นอนอยู่นำกันดีดีจ้ะนะที่สิได้ทำความสะอาดเพิ่นออกหมดแล้วจ้ะ เอ้ย เปียก เอเล่ฝนตกใส่จ๊ะเอ๋ ลูกน้อยเพิ่นนะคะเนาะ น่าฮักจ้าเลี้ยงแล้วก็เป็นตาฮัก <laughs> เพราะว่าเพิ่นเปียกฝนสาดใส่นี่จ้ะจุกน้ำเพิ่น เพิ่นหิวเพิ่นก็สิขึ้นมากินน้ำนี่เนาะค่ะเนาะ มันก็ออกข้างนอกจ้ะ ออกข้างนอกเลย ไหลไปนำท่อ PVC เฮาไปเลยจ้ะ หนูมันก็สิดูดกินไปเรื่อยๆเนาะกำลังย่างจ้ะ ดุกดิกดุกดิก <laughs> น่าฮักเนาะค่ะเนาะ เป็นตาฮักผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงก็เอาไปเลี้ยงซอยแหน่เด้อค่ะเด้อ เอาไปเป็นชุดนี่แหละจ้ะผู้หนึ่งแม่สองเฮานี่ล่ะ ผู้ใดอยากได้จั่งซี้ก็มีขายจ้ะ พร้อมลูกน้อยพร้อมจั่งซี้ก็มี มาตกลงราคากันเอาเนาะ กันเองจ้ะราคากันเอง อ้าว ถึงไหนแล้ว ว้าว อันนี้กำลังใหญ่เติบจ้ะ <laughs> กำลังเป็นตาฮัก
Nope.
<laughs> จ๊ะเอ๊ะ
I am the one,
จ๊ะเอ๊ะ ใครอยากได้เป็นครอบครัวแบบนี้ก็มีนะคะ ได้เด็กน้อยไปด้วยเนี่ยได้เด็กน้อยไปด้วยเนี่ยกำลังน่ารัก <laughs> เขาอยู่เป็นครอบครัวจั่งซี้จ้ะ ออกมามันก็เลี้ยงซอยกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันสิ 100%บ่มีการว่าสิกัดลูกกัดหยังเด้อจ้ะ เพราะว่ามันอยู่นำกันมันก็ฮักกันเนาะ มันก็เลี้ยงซอยกันไปเลย ประมาณนี้แหละค่ะ
2 hours later.
อันนี้บ่ทันทำความสะอาดเนาะจ้ะเนาะ มันก็เลยเป็นเปียกจั่งซี้ล่ะจ้ะ เพิ่นจั่งว่าชวนกันมาเฮ็ด ฝนตกใส่ หน่อยจ้ะที่หลุมใดที่บ่ทันได้ออก ปรากฏว่าออกหมดแล้วจ้ะ อุ้ย เปียกหมดฟ้าวเฮ็ดแหน่พ่อเอ้ย ฟ้าวเฮ็ดแหน่ครับ หนูเปียก หนูหนาว อ้าว เสร็จแล้วเอาหนูมาลง
ไม่ได้ใส่ฟางให้เลย ปึ๊บ ใส่ลงไป
จับขึ้นมาใส่กรงไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ปล่อยเพิ่นลงบัดนี้
เอาหนีบหางกันแบบที่เนี่ย <laughs> นั่งทับหางกัน
ปล่อยหนูลง ปล่อยหนูลง
ปึ๊บ ใส่ลงไป ตัวที่ได้ลูกไปเรารุ่นหนึ่งตัวน้อยหนึ่งตัวที่ตึงตัวนี้ไปเลย จิบเมียขาเขา
ลูกมันหีดนมเนาะ
ใช่ไปเลยไปลงไป
แม่ลูกอ่อน
ตัวน้อยแต่ว่าตัวนี้มันเป็นทอนตัวที
มันติดไปสั่น
ตัวนี้ออกไปแล้วได้รุ่นหนึ่งแล้ว
มันติดอีกไป
ติดหรอเพราะว่ามันติดหรอ เพราะว่ามันขึ้นนมหรอ เขาขึ้นนมหรอ
จ๊ะเอ๊ะ บ่อมันก็สะอาดเนาะค่ะเนาะ บัดนี้อั่นมีลูกน้อยนี่เจ้าสิเฮ็ดจั่งใดกับเพิ่นบาดนี่
ตัวน้อยก็บ่เกี่ยวกับตัวน้อยก็เอาออกเลย
เอาไว้ไสคือบ่คุมาใส่
ว้าย ก็ขวดขวดออกตอนนั้นเราก็จัง เอาไว้นั่นก็มาใหม่
เอ้า แม่มันออก
มาตักมา อ่า
เบิ่งวิธีเพิ่นจับหนูใส่กรง
นี่ตัวนี้ตัวแม่เขาเนี่ยนี่ห้อยกินนมนี่
<laughs>
Nope.
ตัวแม่ตัวผู้เถอะ
ตัวนี้ตัวผู้
ตัวผู้เนาะ แม่สองผู้หนึ่งแล้วจ้ะเนาะ เสียงฮ้องเพิ่น
ว่าเขาอยู่นำกันเขาจิบ่ นั่นกัน
ติดไป
ตัวนี้ยังไม่ติด
ตกใจจ้ะเพิ่นตกใจจักหน่อยเพราะว่าเราคิดว่าเราสิเอาไปไสเนาะบ่คิดว่าเราสิทำความสะอาดให้เพิ่น
มาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
อิหยังซั้นเดะ
มันหนีหางมัน
หนีบหาง
เงาหดไป
แหน่มันลูกน้อยๆเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ อีพ่อสิเอาหลาไปไว้ไส เฮ็ดแม่ค่ะบัดนี้ <laughs> เฮ็ดจั่งใดล่ะ
มันก็ห่อลูกมันนี่ดีแล้วไปเอาถุงมือให้พ่อนะ
เออ ฮะ
คุณถุงมือพ่ออยู่
ต้องถุงมือจับแม่นบ่
ต้องใส่ถุงมือจับ
ต้องใส่ถุงมือจับเด้อค่ะหนูน้อย คันบ่ใส่ถุงมือจับมันสิผิดกลิ่นแล้วมันสิกัดลูกมันได้เนาะจ้ะ เราต้องใส่ถุงมือจับในการที่สิ จับหนูน้อยออกมาจากแม่มันแล้วเราสิเอาคืนสมมุติว่ามันได้กลิ่นเราจั่งซี้ มันบ่เอาเดะค่ะบัดนี้ สิกัดลูกมันถิ้มจ้ะ พ่อบ่เอาคุน้อยมานำจักอันเดี๋ยวหาคุมาใส่ เอาแกบมาเทก่อนแล้วก็ตักหนูน้อยมาใส่อะ
บ่เปียกแฮงฝนตกพายุเข้าสองมื้อ
อืม พายุเข้า <laughs> พายุเข้าสองมื้อสาด ทางนี้บ่เปียกเดะจ้ะ ทางนี้แห้งดีดีแห้งขอหลออยู่ อืม มันบ่เปียกมันบ่มีปัญหา
เด็กน้อยนอนหลับ นอนหลับ เลย เขางอกงอกงอกขึ้น
เปียก เอ้าสำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้เนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมีอิหยังดีๆสิมาลงให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะเนาะ ฝากติดตามแหน่เด้อจ้าเด้อน้องฮาร์ทฟาร์มนี่แหละจ้าผู้ใดสนใจหนูก็ทักมาเด้อค่ะเด้อ หนูเนื้อเราก็พอมีได้กินอยู่เด้อจ้า โทรมาจ้าตามเบอร์เลยค่ะ มีหนูเนื้อมีหนูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราคือเก่าล่ะจ้ะเนาะ จ้ะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกค้าก่อนสิคะคุณสมพงษ์ <laughs> สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย
ครับโอเค